สวัสดีค่ะ ช่องยายวัน ชาแนล นะคะ วันนี้ยายวันก็จะให้มาดูทะเลนะ มัน มันเป็นอะไรที่สวยงามนะ กว้างขวางนะ กว้างมากนะทะเลนะ ไปสุดลูกหูลูกตานะ ยายวันก็อยากให้น้ำใจคนกว้างเหมือนทะเลเนาะ ดู ดูในทางที่บวกนะคะ ดูในทางที่บวกเนาะ แล้วเราก็จะได้สบายใจนะ ทำในสิ่งที่เราต้องการทำนะ แล้วความสุขเราก็จะเกิดขึ้นกับตัวเราเนาะ ก็อยากให้ทุกคนนะ ดูท้องทะเลนะ ถึงจะเป็นคลื่นที่เงียบสงบนะ ฟังเสียงคลื่นกระทบฝั่ง แล้วก็ได้รับอายเย็นจากทะเลเนาะ ทำให้เรามี มีความรู้สึกที่แบบว่า อืม ชื่นใจเนาะ มีต้องการสู้ต่อไปนะ สู้ต่อไป อันนี้ก็ถือว่า เป็นอะไรที่สวยงามมากนะ ที่ยายวันมานั่งเอาบรรยากาศตอนนี้เนาะ มันร่มนะ มันร่มเย็นสบาย ฟังเสียงคลื่นนะ เป็นอะไรที่สวยงามนะ ทุกคนเนาะ ถ้ามีเวลาก็ให้ความสุขกับตัวเองให้มากนะ เนาะ อย่าไปเครียดกับงานเนาะ อะไรที่ อะไรที่เราพอ พอ พออะไร พอหยุดได้ ก็ ก็ควรหยุดนะ ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ทำในสิ่งตัวเองที่เข้าใจ หาความสุขใส่ตนเองนะ อย่าพยายาม อดกลั้นนะ พยายามคลายความเครียดนะ พยายาม ทำใจให้สบาย ให้เงียบสงบนะ เหมือนคลื่น คลื่นทะเลที่กำลังเงียบนะ ไม่มีอะไรเลย ดูสินะ เงียบ มีแต่สายลม มีแต่เสียงคลื่นนะ เสียงคลื่นกระทบฝั่งนะ อะไรก็เป็น บรรยากาศที่เยาวันชอบมาก ชอบมานั่งอยู่ตรงนี้นะ มันทำให้เราคิด ได้หลายๆอย่าง อันนี้ก็คือ เป็นความสุขนะคะเนาะ ให้ทุกคนมาดูทะเลนะ ความสวยของทะเลนะ เป็นยังไงนะ ที่เราเห็นเรือนะ มุ่งหน้าไปนู่นนะ ที่เห็นตรงหน้านู่นก็จะเป็นเกาะล้านนะคะ เกาะล้านเนาะ เกาะล้านนะคะ เยาวันก็อยากไปนะ เดี๋ยวมีโอกาสเยาวันจะพาไปเที่ยวเกาะล้านนะคะ เดี๋ยวก็ ดูก่อนเนาะ ช่วงนี้ก็คือทางพัทยาก็อากาศ ปรวนแปร เขาเรียกไงอะ อากาศ อากาศไม่แน่นอนนะ เดี๋ยวฝนตกนะ อยากจะตกตรงไหนก็ตกเนาะ อันนี้ก็เป็น เป็นอะไรที่ สภาพอากาศไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่นะ เพราะเยวันก็จะเป็นคนที่กลัว กลัวน้ำนะ กลัวน้ำนะ ไงก็ เข้ามาชมคลิปเยวันก็ขอให้มีความสุขนะคะเนาะ มีความสุขในการทำงานนะ มีความสุขกับท้องทะเลสวยๆ ท้องฟ้านะ เสียงคลื่นนะ ถึงลมมันจะแรงไปนิดหน่อยก็ ก็คงไม่เป็นไรเนาะ <laughs> เนาะก็ ยายชอบอ่ะเนาะชอบมานั่งอยู่นี้มุมมุมมันได้มุมมันสงบนะตรงนี้เดี๋ยวจะให้ถ่ายมุมให้ดู มันเป็นร่มรื่นนะเห็นไหม มันเป็นร่มมากอืมแต่มันก็จะมานั่งอยู่ตรงนี้แหละ เดินมาเดินมาไกลนะ เอฟ ซี เออเดินมาไกลมากนะ เดินมาก็จาก เขาพระใหญ่อะนะเพราะเราอยู่ทัพยาห้าใช่ปะเดินมาก็เลาะเลาะเลาะเลียบเขามาในป่าในเขานะในคลิปที่ยายวันลงไปอะนะก็มาประมาณเกือบ สองโลมั้งค่อยๆมาแล้วก็ค่อยๆเดินออกกำลังกายมาเรื่อยๆเนาะ ก็เป็นสิ่งที่ ที่ต้องการอะนะมันเป็นความสุขอะไรอย่างหนึ่งนะ มันเป็นความสุขนะ อากาศมันจะร่มรื่นนะเป็นต้นหูกวางนะ ก็มานั่งตรงนี้ มันมันชอบนะทุกคนนะ ปล่อยปล่อยปล่อยอารมณ์ปล่อยจิตใจไปกับทะเลนะ <laughs> เนาะ ทะเลก็มีชีวิต ทะเลก็มีหัวใจ มาเที่ยวทะเลกันไหม มาดูปะการังเนาะมันมันมีหรือเปล่าปะการัง <laughs> เนาะอันนี้ก็คือเป็นบทเพลงที่ยายวันก็ก็ชอบเหมือนกันเนาะ ก็พยายามร้องเนาะ ถ้าเราจะร้องเพลงอันนั้นมันมันไม่ใช่คลองเนาะที่ว่าเสียงคลื่นมันสาดมันซัด พายงัดฉันกลัวเรือล่ม พายเรือทวนลมฉันกลัวเรือล่มพายงัดพายงัดมันคนละท้องที่หรือเปล่า <laughs> โอเคนะคะขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปยายวันวันนี้ก็ กดแชร์กดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะคะเวลายายวันพาไปเที่ยวไหนก็ ก็จะได้ไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็มีความสุขในการเที่ยวนะเอา เอาบรรยากาศที่สบายสบายเรามาดูนะดูการหาปลา ชีวิตของชาวบ้านนะคะเนาะ มาดูตาแกนะแกลงข่าย ลงข่ายน้ำทะเลนะ แล้วแกจะได้ปลาอะไรเนาะเนาะเรามาดูเนาะ คลื่นก็แรงนะทุกคนเหมือนน้ำมันจะขึ้นหรือเปล่านะ ดู จะได้ไหมเนาะได้ไหมเนาะได้ไหมเนาะ ได้บ่เนาะเนาะ เลาะเลาะเลาะชีวิตของแต่ละคนนะ ทำมาหากินอย่างนี้แหละทุกคนเนาะ ดูตาแกจะได้ไหมเนาะ เห็นเห็นว่าแกได้หนึ่งตัวนะเมื่อกี้นะ เอฟ ซี เนาะ พอเลี้ยงชีวิตไปวันๆเนาะ คือการหาปลา ลงข่ายหรือเปล่าเขาเรียกว่าลงข่ายไหมทุกคนเนาะน่าจะใช่ คือการลงข่ายนะคะเนาะ หาปลาได้ไหมตาปลาอะไรน่ะ ปลาอย่างเนาะปลานิ่นน้อยปลาหมอเนาะ ปลาอย่างเนาะ จักแกบ่หันหน้ามาเด้ทุกคนเนาะ ปลาอย่างบ่ฮู้แกเอาทิ้งไป ตัวเล็กแกก็ไม่เอานะทุกคนเนาะ ก็ตามวิถีชีวิตเนาะของชาวบ้าน การทำมาหากิน จะหาปลา ปลาอย่างน่ะตาโอ้ปลาอย่างนั่น โอ้ปลาบอก หนูหนูดูแน่ตา หนูดูด้วย ปลาอย่างก็
แล้วก็บอก
โอ้นี่นี่นี่วันได้หลายตัวบ่ตา เออปลากระบอก บอก อืมอันนี้คือแกบอกว่าแกมาใส่ปลากระบอกเนาะ อืม อ๋อแกลงไอ้นั่นด้วยลงแหด้วยนะ ว่าตัวใหญ่อยู่เนาะ อืม เราไปดูในถังแกมีไหม แกเพิ่งลงมามั้งไม่ได้แกเพิ่งลงมา ปลากระบอกนะแกก็จะใส่ ยายวันอยากเล่นน้ำดิ มาอาบน้ำเปียกเลยดิ อยากเล่นน้ำ ไม่แดดด้วยไม่ร้อนด้วยนะ ข้างบนฟ้า ครึ้มเลยนะ ไม่แดดไม่ร้อน ปลากระบอกปลากระบอก แต่ก็จะหว่านแหด้วยนะบางครั้งนะ แกมีแหมีอะไรมามีข่าย มีแหมีข่ายมาลง รู้สึกว่าน้ำจะขึ้นนะทุกคน ใช่ไหม